หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน แนวทางทวิ พหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน ระดับชั้นอนุบาลสอง ได้รับการพัฒนาเนื้อหาหลักสูตร และระบบการเข้าใช้งานบนแพลตฟอร์ม CMRU MOOC มากกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งได้เริ่มพัฒนาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และนี่คือตัวอย่างสรุปผลวิเคราะห์ที่ได้จากการประเมินความพึงพอใจต่อหลักสูตร จากตัวแทนครูและบุคคลผู้สนใจทั่วไปที่เข้ามาลงทะเบียนเรียนในระบบจริงของแพลตฟอร์ม CMRU MOOC ผลการประเมินแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ความพึงพอใจต่อเนื้อหาหลักสูตร และการใช้งานสื่อวิดีทัศน์ เอกสารประกอบการเรียนการสอนของหลักสูตร สอง ความพึงพอใจต่อการใช้งานของระบบ CMRU MOOC ความพึงพอใจต่อเนื้อหาหลักสูตร และการใช้งานสื่อวิดีทัศน์ เอกสารประกอบการเรียนการสอนของหลักสูตร เนื้อหาสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ระดับดียอดเยี่ยม ปริมาณเนื้อหาแต่ละหน่วย ระดับดียอดเยี่ยม การเรียงลำดับเนื้อหา ระดับดียอดเยี่ยม บทเรียนมีความน่าสนใจ ระดับดียอดเยี่ยม แบบฝึกหัดครอบคลุมวัตถุประสงค์ ระดับดียอดเยี่ยม อาจารย์ผู้สอนเป็นผู้บรรยาย ผู้นำเสนอที่มีประสิทธิภาพ ระดับดียอดเยี่ยม การนำเสนอชัดเจน และมีระเบียบแบบแผน ระดับดียอดเยี่ยม ระดับทักษะ ความรู้ที่จำเป็นต่อการสำเร็จหลักสูตร ระดับดีมาก การมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ระดับดีมาก ความพึงพอใจต่อการใช้งานของระบบ CMRU MOOC ความง่ายในการสมัครใช้งานระบบ ระดับดีมาก ความง่ายในการเข้าชมบทเรียน ระดับดียอดเยี่ยม ความง่ายในการใช้งานเมนูต่างๆในระบบ ระดับดีมาก ความง่ายในการทำความเข้าใจในการใช้งานระบบ ระดับดีมาก ระบบแสดงข้อมูลบทเรียนที่ท่านเลือกได้อย่างถูกต้อง ระดับดียอดเยี่ยม ความพึงพอใจต่อประสิทธิภาพของระบบในภาพรวม ระดับดียอดเยี่ยม นอกจากนี้สิ่งที่ประทับใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรนี้ คือ ครอบคลุมทั้งการพัฒนา ผลิตสื่อ และวิธีการใช้สื่อ เป็นหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาศักยภาพ ด้านการสอนสำหรับครู มีเอกสารประกอบ มีไฟล์วิดีโอให้ดูหลากหลาย ประทับใจมีทั้งเนื้อเรื่อง และภาพที่สามารถดูแล้วเข้าใจมากขึ้น มีวิดีโอให้ดู แต่ละหน่วยเนื้อหา สรุปง่าย ไม่ยาวเกินไป ทำให้เรียนสนุกไม่น่าเบื่อ การอบรมนี้สามารถอบรมที่บ้านได้ ได้เนื้อหาที่ดี นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิยดาเจริญกูล ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านศพลาน ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ จากประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่ได้เรียนหลักสูตรออนไลน์ในระบบ MOOC นะคะ ดิฉันก็รู้สึกประทับใจนะคะ ในระบบนี้ เพราะเป็นระบบที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับครูนะคะ ที่จะเข้าไปพัฒนาตนเองและเรียนรู้กันจากการเรียนการสอนนะคะ ระบบนี้เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ สิ่งที่คิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ในการสอนนะคะสำหรับครูนะคะ คือสามารถที่จะใช้ในการทบทวน และก็ไปดูในเรื่องของการสร้างสื่อตามแนวทวิพหุภาษานะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปทบทวนได้ แล้วก็ไปดูวิธีการทำสื่อว่าขั้นตอนในการทำสื่อเราทำอย่างไร และก็วิธีการสอนเทคนิคในการสอนเป็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในระบบนี้ได้นะคะสำหรับครูที่เข้ามาใหม่ หรือว่าครูที่มีความสนใจนะคะ ที่จะเข้าไปเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการสอนการสร้างสื่อนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในระบบ MOOC นี้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสรันรักสันติอรุโนไทย เป็นพนักงานราชการโรงเรียนบ้านขุนแตะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหกค่ะ ประสบการณ์การเรียนออนไลน์นะคะ อ่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของดิฉันนะคะ ที่เรียนแบบออนไลน์นะคะ อ่ารู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าการเรียนครั้งนี้โดยใช้ในระบบนะคะ ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ครูนะคะทำให้ดิฉันตอนแรกรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าจะเรียนได้ไหม แต่พอเรียนไปแล้ว ดิฉันรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ มันคุ้ม เพราะว่าดิฉันได้ความรู้มากมายนะคะ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในการเรียนก็คือ นอกจากได้ความรู้แล้ว ดิฉันได้วิธีการกระบวนการผลิตสื่อ วิธีการกระบวนการสอนของทวิพหุภาษา รวมทั้งได้สื่อกลับมาใช้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออนุวัฒน์ สลัดจิตสกุลครับ จากประสบการณ์ที่ได้เรียนหลักสูตรทวิพหุภาษาระบบออนไลน์ มูฟ นะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรียนนะครับ ผมอยากจะแบ่งปันความรู้สึกเนาะ ก็คือว่าผมก็รู้สึกว่าอ่ากังวลเนาะ ก็ตื่นเต้นบ้าง เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าระบบออนไลน์เนี่ยผมไม่ค่อยเก่ง ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามีความกังวลเนาะ แล้วก็ต้องคิดเข้าไปที่ไหน ต้องไปดาวน์โหลดไปศึกษาข้อมูลที่ไหนอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอเข้ามาเรียนจริงๆ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เข้าระบบเนี่ยง่ายแล้วก็เราสามารถศึกษาหรือว่าเรียนรู้ได้ง่ายครับ ในระบบ MOOC ก็จะเห็นวิดีโอเพื่อทำสื่อแล้วก็วิดีโอเพื่ออาการผลิตสื่อ มีชีตงานให้เราศึกษาอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าดีง่ายต่อผู้เรียนด้วยนะครับ สิ่งที่ได้รับจากการเรียนนะครับ ได้ความรู้ใหม่ๆ จากการเข้าเรียน MOOC นะครับ เทคนิคใหม่ๆนะครับ รูปแบบการสอนเด็กนะครับ อย่างเช่นแต่งเรื่องเล่าเรื่องแล้วก็แต่งเพลง แล้วก็การทำสื่อเพื่อประกอบการเรียนการสอนให้กับเด็กๆครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนหลายๆคนลองเข้ามาเรียนดูนะครับ ทวิพหุภาษาในระบบ MOOC ออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอบคุณครับ